ครับขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ เรื่องแรกก็คือ เรื่องที่ทางสภา จะพิ จะมีหนังสือเชิญสสให้ ประชุม ในวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับ สิบเก้ากับยี่สิบ ในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน เพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สองล้านล้านบาทนะครับ ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ก็อยากจะเรียนกับพวกเรานะครับว่า พรรคประชาธิปัตย์นั้น เห็นด้วยกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศนะครับ แต่การดำเนินการใดๆนั้น ในการจะ พัฒนาประเทศ หรือ ในการที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ของประเทศนั้นเนี่ยก็จะต้องดำเนินการไปโดยชอบด้วยกฎหมาย นะ และก็จะต้องมีความโปร่งใส เป็นเบื้องต้นนะครับ แต่จากการพิจารณา ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เราเห็นว่า รัฐบาลได้ดำเนินการ ตาม ที่จะดำเนินการตามร่างพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นั้นเนี่ยอาจจะเป็นการดำเนินการ ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และก็อาจจะนำไปสู่การดำเนินการตามโครงการต่างๆที่ได้มีการบัญญัติไว้ในแนบท้าย นะครับ ซึ่งเป็น บัญญัติแนบท้ายที่จะมีโครงการ ในการที่จะกู้เงินมาทำหลายโครงการ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูง รถไฟรางคู่หรือการปรับปรุง เรื่องของรถไฟ ซึ่งงบประมาณส่วนมากที่จะดำเนินการ สองล้านล้านบาทนั้นเนี่ย นะครับ อาจจะเรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ย จะดำเนินการโดยกระทรวงคมนาคมเป็นหลัก นะครับ เพราะฉะนั้นการดำเนินการในลักษณะนี้เนี่ยจึงควรจะเป็นการดำเนินการที่เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมาย และเป็นไปด้วยความโปร่งใส นะ แต่เมื่อ ในส่วนของที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ทักท้วง ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มาแต่ตั้งแต่ต้นเพราะเราเห็นว่าการดำเนินการของรัฐบาลนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย รวมทั้งไม่เป็นไปด้วยความโปร่งใส นะครับ ปรากฏว่า ยิ่งใกล้วันที่ จะมีการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ในวาระ ที่สองและวาระที่สามหลังจากการผ่านพิจารณาในวาระรับหลักการ จนกระทั่งมาถึง การพิจารณาในขั้นกรรมในชั้นกรรมาธิการแล้วนั้นเนี่ย นะครับ ปรากฏว่าเป็นที่น่าสังเกตว่า ในช่วง สองปีนี้นะครับ ตั้งแต่ปี ห้าห้า ถึงปี ห้าหก ที่ผ่านมาเนี่ย เราจะพบเห็นว่ามีอุบัติเหตุ ที่เกิดขึ้น กับ ขบวนรถไฟสายต่างๆ ทั่วประเทศไทยเนี่ยจำนวนมากอย่างผิดสังเกต นะครับ ซึ่งผมไม่ทราบว่าสาเหตุนั้นเป็นเพราะอะไรอย่างไร เพราะว่าไม่ได้มีการแถลงชี้แจงเรื่องนี้จากรัฐบาลอย่างชัดเจน แต่ปรากฏว่ายิ่งใกล้วันที่จะมีการพิจารณาในวาระ ที่สองและวาระที่สาม ของร่างพระราชของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ปรากฏว่าคนของรัฐบาล กลับออกมาบอกว่าการที่มีรถไฟตกรางหรือมีปัญหาเกี่ยวกับการเดินรถไฟจำนวนมากทั่วประเทศนั้นเนี่ย ทำให้เห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องมี ที่จะต้องมีการกู้เงินสองล้านล้าน มาเพื่อพัฒนาปรับปรุง การเดินรถไฟ ทั้งระบบทั่วประเทศ ผมคิดว่าข้ออ้างของรัฐบาล ที่จะอ้างว่าการที่รถไฟตกรางจำนวนมากในขณะนี้จึงมีความจำเป็นต้องกู้เงินสองล้านล้านมาดำเนินการนั้น เป็นข้ออ้างที่กำลังจะเอาความเดือดร้อนของประชาชน ที่ต้องใช้บริการโดยสารรถไฟนั้นมาเป็นตัวประกัน ในการที่จะ เรียกร้องความเห็นใจ จากสังคม เรียกร้องความเห็นใจนะครับ จากประชาชนโดยทั่วไป ว่าควรปล่อยให้รัฐบาลดำเนินการกู้เงินสองล้านล้านไป โดยไม่มีการคัดค้านจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดทั้งสิ้น ผมคิดว่าการดำเนินการของรัฐบาล ในการที่จะ ใช้ข้ออ้างเรื่องว่าต้องมีเงิน กู้เงินสองล้านล้านมาปรับปรุงรถไฟจึงจะทำให้รถไฟไม่ตกรางไม่มีปัญหานั้นน่าจะไม่เป็นความจริง เพราะจากการตรวจสอบของพรรคประชาธิปัตย์พบว่า ขณะนี้นะครับรัฐบาล กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทยนั้น นะครับมีเงินงบประมาณ นะครับที่จะปรับปรุง
รอไม่รอติด
การดำเนินการไม่ให้เกิดปัญหารถไฟตกราง นะครับแต่ปรากฏว่า รัฐบาลหรือรถ การรถไฟแห่งประเทศไทยเองนั้นไม่ได้ดำเนินการถ้าเราดูจากงบประมาณปีห้าหกนี่นะครับ การรถไฟได้รับ การอนุมัติเงินงบประมาณไปใช้ นะครับในการบริหารจัดการ ซึ่งเป็นงบของการลงทุนนะครับไม่เกี่ยวกับเงินเดือนค่าจ้างแต่อย่างใดเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ห้าร้อย ล้านบาท แต่ จะสิ้นปีงบประมาณปีห้าหกอยู่แล้วอีกไม่กี่วันเนี่ยนะครับสิ้นเดือนกันยายนเนี่ยปรากฏว่าการรถไฟใช้ไปได้สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ของเงินงบประมาณที่มีอยู่ เพราะฉะนั้น ปัจจุบันรถไฟมีเงินอยู่แล้วนะครับตามงบปกติ ของปีห้าหก กระทรวงคมนาคมและการรถไฟก็ไม่ได้ดำเนินการใช้จ่ายที่จะปรับปรุงแก้ไขอย่างไร กลับมาอ้างว่า ต้องกู้เงินสองล้านล้าน ถึงจะไปปรับปรุงให้รถไฟไม่เกิดปัญหาได้ ซึ่งผมคิดว่าข้ออ้างนี้กำลังเป็นข้ออ้างที่เอาความเดือดร้อนของประชาชนมาเป็นตัวประกัน ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้น นะครับ ถ้ารัฐบาลจะอ้างความจำเป็นอย่างอื่นอะไรก็อ้างไปนะครับแต่ข้ออ้างนี้เป็นข้ออ้างที่ไม่สมเหตุสมผลอย่างยิ่ง ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วการดำเนินการตามพรบกู้เงินสองล้านล้านเนี่ย ก็เป็นไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและไม่เป็นไปด้วยและมีแนวโน้มที่จะเป็นไปด้วยความไม่โปร่งใสอย่างมาก นะครับเพราะฉะนั้นผมจึงอยากวิงวอนไปยังรัฐบาลนะครับว่า ขอให้รัฐบาลนะครับนำความจริงมาพูดกับพี่น้องประชาชนกับสังคม มากกว่าที่จะหาข้ออ้างในลักษณะที่จะเอา พี่น้องประชาชนความเดือดร้อนของประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่โดยสารรถไฟนั้นมาเป็นตัวประกันเพื่อที่จะหาเหตุผลมาสนับสนุนในการกู้เงินสองล้านล้านในครั้งนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของพรบการให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสองล้านล้านบาทนะครับ ซึ่ง สภามีจะพิจารณากันในวัน พฤหัสที่สิบเก้าและวันศุกร์ที่ยี่สิบนี้นะครับ เรื่องถัดมานะครับ ก็คือเรื่องของ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่มาของสวเนี่ยนะครับ ผมอยากจะเรียนว่าการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาของสวเป็นรายมาตรา ในวาระที่สอง เสร็จแล้วนะครับอย่างที่พวกเราทราบกันดีก็ต้องเว้นวรรคไว้สิบห้าวันก่อนลงมติในวาระที่สาม การดำเนินการในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นั้น ก็เป็นที่ชัดเจนว่าในระหว่างการพิจารณา ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาของสวเป็นรายมาตราในวาระที่สอง ซึ่งเสร็จสิ้นไปแล้วนั้นเนี่ย ปรากฏว่า กระบวนการของการพิจารณา ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาของสวนั้นเป็นกระบวนการพิจารณา ที่ ขัดต่อรัฐธรรมนูญไม่เป็นไปตามข้อบังคับของการประชุมรัฐสภา และมีการดำเนินการ นะครับ ผิดอยู่หลายขั้นตอนด้วยกัน และนั่นคือเหตุผลว่า ทำไมในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เราจึง ได้รวบรวมรายชื่อสสของพรรค เพื่อที่จะยื่น คำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นไม่เป็นไปตามกระบวนการที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ นะฮะ รวมทั้ง ไม่เป็นไปตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภา รวมทั้งมีการดำเนินการ หลายขั้นตอน ที่ ก่อให้เกิดนะครับการลิดรอนสิทธิ ของสมาชิก รัฐสภาในการที่จะทำหน้าที่ให้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ซึ่งความผิดต่างๆเหล่านั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็น ความผิดที่ เป็นเข้าองค์ประกอบของการที่จะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา นะครับ แต่ปรากฏว่า การที่พรรคประชาธิปัตย์จะดำเนินการในลักษณะนี้ซึ่งเป็นไปตามสิทธิตามรัฐธรรมนูญ ที่จะให้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัย พิจารณาตามคำร้องของพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ท่านประธานวุฒิสภาคือท่านนิคม นะครับได้ออกมาบอกว่า หากศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ออกมามีคำสั่งให้ระงับ การลงมติวาระสามออกไปก่อน ท่านก็จะประสานกับประธานรัฐสภาก็คือท่านประธานสมศักดิ์นะครับให้เปิดประชุม รัฐสภาเพื่อยืนยันสิทธิของ รัฐสภาในการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมอยากจะเรียนกับ สื่อมวลชนนะครับว่า ประการแรกก็คือการดำเนินการ ยื่น คำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นสิทธิโดยชอบธรรม ของพรรคฝ่ายค้าน นะ หรือแม้แต่กลุ่ม สี่สิบ สวเองก็ตามในฐานะที่เป็นสมาชิกรัฐสภา ทั้งพรรคฝ่ายค้านและกลุ่ม สี่สิบ สวมีสิทธิโดยชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญที่จะยื่นคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อพิจารณาวินิจฉัยตามคำร้อง นะครับ และแน่นอนที่สุดศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นองค์กรอีกองค์กรหนึ่ง ในการถ่วงดุลคานอำนาจและเป็นองค์กรอิสระ นะครับ ที่จะให้ความเป็นธรรมกับผู้ใดก็ตามที่เห็นว่ามีการดำเนินการไม่เป็นไปตามกระบวนการ ของรัฐธรรมที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญหรือดำเนินการใดๆที่ขัด หรือแย้ง กับ บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ นะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่า ท่านประธานวุฒิสภานะครับ ควรจะปล่อยให้ศาลรัฐธรรมนูญได้ มีอิสระ ในฐานะที่เป็นองค์กรอิสระเนี่ยนะครับเขาควรมีอิสระในการที่จะพิจารณาคำร้อง นะฮะและ เมื่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมานั้นเนี่ย ผมคิดว่า ทุกท่าน จะต้องเคารพในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญรวมทั้งสมาชิกรัฐสภารวมทั้งท่านประธานวุฒิสภานิคมหรือท่านประธาน สมาประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านประธานสมศักดิ์ด้วยก็ควรจะเคารพคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ การที่ท่านประธานนิคมบอกว่าจะชวนประธานสมศักดิ์ มานัดประชุม นะครับ รัฐสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเห็นว่าไม่น่าจะชอบด้วยความถูกต้องเหมาะสมแต่อย่างใด เพราะ ถ้าสมาชิกรัฐสภาดำเนินการใดๆที่ไม่เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแล้ว นะครับถามว่าถ้าไม่เราไม่ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ แล้วเราจะมีองค์กรใด มาตัดสินวินิจฉัยว่าการดำเนินการประชุม รัฐสภาที่ผ่านมานั้น กระบวนการของการพิจารณาแก้ไข ร่าง รัฐ แก้ไขร่างรัฐธรรมนูญที่มาของสวนั้นเป็นไปโดยชอบหรือไม่ชอบด้วยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ นะครับเพราะฉะนั้น การที่ท่านประธาน วุฒิจะชักชวนประธาน ประธานสภาผู้แทนราษฎรมานัดประชุมรัฐสภานะครับ เพื่อ พิจารณาใน เรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย หรือ พิจารณาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเหมาะสมและไม่สมควรอย่างยิ่ง ผมคิดว่าทุกฝ่าย ควรจะเคารพการวินิจฉัยการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งถือเป็นที่สุดนะครับ รัฐสภาไม่ควรที่จะดำเนินการใดๆที่เป็นการขัดหรือแย้ง ต่อคำวินิจฉัย ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ นะ นอกเหนือจากนั้นก็มีสมาชิกนะครับแกนนำของพรรครัฐบาลและพรรคเพื่อไทย ได้ออกมาบอกว่า ไม่ควรที่จะรอฟังคำวินิจฉัยใดๆทั้งสิ้น ขององค์กรใดๆรวมทั้ง องค์กรศาลรัฐธรรมนูญ แต่เมื่อครบ สิบห้า วัน นะครับควรจะนัดหมายประชุมเพื่อจะลงมติในวาระสามไปเลย ผมคิดว่าการดำเนินการในลักษณะนี้ก็เป็นการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องอีกเช่นเดียวกันนะครับ ผมคิดว่าเมื่อมีผู้ยื่นคำร้อง ไปยังศาลรัฐธรรมนูญนั้น ว่าการดำเนินการ ของรัฐสภา ไม่เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญเนี่ยผมคิดว่า รัฐสภา ซึ่งเป็นองค์กร หนึ่งของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็ควรจะรับฟังคำวินิจฉัยเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะ ถ้าเราเร่งที่จะลงมติทันที นะครับ โดยที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญยังไม่เสร็จสิ้นเนี่ยก็อาจจะเกิดก่อให้เกิดผลกระทบบานปลาย กลายเป็นปัญหา นะครับ ต่อสังคมหรือต่อการดำเนินงานของรัฐสภาต่อไปในอนาคต ซึ่งจะเป็นลักษณะของงูกินหางไม่สามารถที่จะ ดำเนินการต่อไปให้เสร็จสิ้นลุล่วงได้เพราะฉะนั้นการรับฟัง ความคิดเห็น คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นซึ่งถือเป็นองค์กร สูงสุดในการที่จะพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องใดก็ตามที่ไม่เป็นไปตามบทบัญญัติ ของรัฐธรรมนูญหรือไม่เป็นไปตามกระบวนการของรัฐธรรมนูญนั้น น่าจะเกิดประโยชน์สูงสุด ต่อการพิจารณาแก้ไขมากกว่า นะฮะ เมื่อพิจารณา เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ผมคิดว่า น่าจะเป็นบทเรียนนะครับ สำหรับ การพิจารณา ในวาระที่สอง ของร่างพระราชบัญญัติแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกสองฉบับ ที่จะต้องนำสู่การพิจารณาของ ที่ประชุมรัฐสภาต่อไป ผมคิดว่าที่ประชุมรัฐสภา ไม่ควรปล่อยให้เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น ในช่วงระยะเวลาของการ ประชุม ร่วมรัฐสภา ใน ระหว่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาของสวให้เกิดขึ้นอีกเพราะเรายังมีร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขรายมาตราเนี่ยอีกสองฉบับที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสภาซึ่งขณะนี้ ประธานรัฐสภายังไม่กำหนด ว่าจะบรรจุทั้งสองร่างเข้ามาเมื่อไหร่ แต่ผมเชื่อมั่นว่า หลังจากผ่านการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติเงินกู้สองล้านล้านแล้ว นะครับ รัฐบาล หรือรัฐสภาก็คงจะหยิบยกการแก้ไขรัฐธรรมนูญขึ้นมาพิจารณา การแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกสองฉบับนะครับขึ้นมาพิจารณา เพราะฉะนั้น ผมก็อยากจะวิงวอนไปยัง ทางรัฐบาลนะครับซึ่งเป็นเสียงข้างมาก ไม่ควรใช้เสียงข้างมากลากไปในการดำเนินการใดๆ ให้เกิดภาพของเผด็จการรัฐสภาขึ้น ผมคิดว่าควรจะเคารพและรับฟังเสียงข้างน้อย ซึ่งในส่วนของเสียงข้างน้อยนั้นก็ไม่มี สิทธิ์ที่จะดำเนินการใดๆที่จะนำไปสู่ การที่จะชนะเสียงข้างมากของรัฐสภาได้นะครับเพราะจำนวนเสียงที่น้อยกว่าของเสียงข้างน้อยนั้นก็ชี้เห็นชัดเจนว่าเมื่อใดก็ตามที่มีการลงมติเสียงข้างน้อยก็คงพ่ายแพ้การลงมติในสภา นะครับการเคารพสิทธิของเสียงข้างน้อยที่จะเปิดโอกาส ให้เสียงข้างน้อยได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์จึงถือเป็นความชอบธรรม ที่ผมอยากจะฝากไปยัง การประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกสองฉบับ ว่าไม่ควรใช้การลิดรอนสิทธิของเสียงข้างน้อย ทำให้เกิดสภาพของเผด็จการรัฐสภาเกิดขึ้นอีก ในการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกสองฉบับ ที่เหลืออยู่ซึ่งกำลังจะนำเข้าสู่การพิจารณาของสภาในโอกาสต่อไปนะครับก็ฝากเรื่องนี้ไปยังรัฐบาลในฐานะที่เป็นเสียงข้างมากด้วย ไม่ควรใช้วิธีเสนอปิดอภิปรายอย่างพร่ำเพรื่อ เพราะจะเห็นได้ว่ามาตราที่ สำคัญสำคัญนะครับในการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลจะใช้เสียงข้างมากปิดอภิปรายอยู่โดยตลอด แต่จะเห็นได้ว่าในส่วนของพรรคฝ่ายค้านเองเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้อง ใช้สิทธิของเรา อภิปรายโดยเฉพาะในมาตราที่สำคัญ นะครับแต่จะเห็นได้ว่ามีหลายมาตรานะครับก็สามารถลงมติได้ตามปกติโดยที่ไม่ต้องมีการเสนอปิดอภิปราย เพราะเสียงข้างน้อยคือพรรคฝ่ายค้านเองเนี่ยก็ทำหน้าที่ไปตามเนื้อหาสาระของมันเราไม่ได้มีเจตนา ที่จะไปถ่วงเวลานะครับหรือจะไปยื้อ นะครับการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแต่อย่างใด นะจะเห็นได้ว่ามีหลายมาตราก็ลงมติกันตามปกติแต่มีหลายมาตรานะครับที่เราถูกริดรอนสิทธิ์ทำให้ไม่สามารถอภิปรายได้ โดยเฉพาะมาตราที่มีความสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นจึงฝากไปยังรัฐบาลซึ่งมีเสียงข้างมากด้วย นะครับ ว่าไม่ควรริดรอนสิทธิของพรรคฝ่ายค้าน โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านได้พูดอยู่ตลอดเวลาว่าขอให้ใช้เวที สภาในการแก้ไขปัญหาของประเทศ ขอให้ใช้เวทีรัฐสภา ในการ ที่จะ พิจารณาเรื่องที่เป็นประโยชน์ ต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเรา แต่ปรากฏว่าท่านในฐานะที่เป็นแกนนำสำคัญของรัฐบาล ถึงแม้ท่านจะไม่ใช่หัวหน้าพรรคก็ตาม แต่ท่านก็เป็นหัวหน้ารัฐบาล แต่ปรากฏว่า ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลท่านกลับไม่ได้แสดงออกใดๆเลย ในการที่จะยับยั้งหรือห้ามปรามไม่ให้เสียงข้างมากของรัฐบาลนั้นริดรอนสิทธิของฝ่ายค้าน เหมือนอย่างที่ท่านชอบพูดว่าอยากจะเรียกร้องให้เรามาใช้เวทีรัฐสภาในการ ทำงานในการแก้ไขปัญหา แต่ท่านกลับปล่อยให้เสียงข้างมาก ซึ่งเป็นเสียงของรัฐบาลนั้นริดรอนสิทธิของฝ่ายค้านและปิดโอกาสในการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านอย่างต่อเนื่องตลอดมา จึงขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าของรัฐบาลซึ่งมีเสียงข้างมากนั้น พิจารณาทบทวน การทำงานของเสียงข้างมากในรัฐสภา ในการพิจารณา กฎหมายอื่นๆ รวมทั้งร่าง พระราชบัญญัติแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกสองฉบับที่เหลืออยู่ด้วยครับ